โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับช่อง JDB Gamer อีกแล้วนะครับผมถ้าเกิดเสียงขาดหายตรงไหนก็ขอประทานโทษประทานอภัยด้วยนะครับพอดีว่าไปวิ่งมาแล้วมันเหนื่อยครับผมวันนี้ก็เข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับผม เอก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้อาจจะไม่ได้เล่นแรงนะครับเพราะว่า เหมือนเครื่องผมมันจะเล่นแรงไม่ได้เหมือนมันจะมีปัญหาอยู่นะฮะก็ ขอเล่นโหมดธรรมดาแทนนะครับผมตอนนี้ขอโทษด้วย ผมว่าผมปิดลำโพงดีกว่า นะ ปากแม่งไอ้เหี้ยมันไส้ กูไม่ยุ่งอะกูไม่ยุ่งกูขอเคลียร์คลิปก่อน ยังไม่อยากยุ่งกับใคร โดนแน่สัส ม่วง นี่ตันหน้ามึงอะ ตันหน้ามึงอะ ตันหน้ามึงอะเออสวยตันหน้ามึงอะ อ๋อ อย่าใช้กระสุนเปลือง <laughs> มันคูลดาวน์นานอะ ฟิลซันดิ โอ้ยเหี้ย ไม่ได้นะ ม่วงสองดีกว่า ฮัลโหลแบทแมน นายคิดว่านายเก่งมากก็บอกนี่ไง กูไม่สน carry กูไม่สน carry ด้วยเอาดิ ไปละ กูเป็น carry ที่ไม่สนอะไรเลย
Been defeated.
แทงกลับบ้านก่อนได้ไหมเนี่ย เออนึกว่าแต่ยังไม่อัด เฮียแทงโคตรห้าวเลย เออแทงโคตรห้าวเลยอะ
ถอย
ผมก็ขอรอประมาณกลางๆเกมก่อนแล้วกัน
Ally has been defeated.
ผมไม่ไหวตอนนี้ผมไม่ไหวเลย ค่อนข้างเล่นยากเลยแหละ เจอสโลว์เจอระเบิดอะไรพวกนี้ด้วย มึงเป็นอะไรของมึงนักหนา <laughs> ถึงกับอารมณ์เสียเลยเนี่ย
Behind every big change, the shadow hand is usually there.
คิดว่า ปืนพี่มันใหญ่ไม่พองานเหรอ เยี่ยงคีปเพื่อน เราแค่กลับไปเอา ลืมตัวเอง <laughs> ส่วนอายุธก็ปล่อยมันไป <laughs> ลืมคิดอะไรไม่ทันทำอย่างนี้แหละ ได้ สวย
An enemy has been defeated.
ส่วนอายุช่างมัน ก็เพื่อนผมมาเล่นฟอร์เรน ผมขอดันป้อมก่อนนะคุณเพื่อน
An enemy has been
ไปละ
Behind every big change,
defeated.
คิดผิดคิดใหม่
the Shadow Hand is usually there.
ผมก็เล่น carry ไม่ค่อยเก่ง เฮ้ยแล้วทำไมกูอัดคลิปทุกตามันมีแต่ <laughs> แบตเตอรี่เตือนวะ <laughs> อ่ะกระสุนสี
Behind every big change, the Shadow Hand is usually there.
สองสีนี้ไว้ก่อน พลิกแพลง ตามสถานการณ์ ถ้าโดนล้วงให้สีเหลืองหมด นี่ โดนล้วงสีเหลืองหมด กดเลยเพื่อน สนใจมันม่วงนะ เก่งแต่รุมคนอื่นเขาละเมืองอ่ะ
Behind every big change,
แม่งตัวยิง
the Shadow Hand is usually there.
ไกลเน้นๆเลย หลังกูคิดถูกหรือคิดผิดวะที่
That wasn't.
<laughs> ไอยุทธมันเล่นในป้อมไม่ได้ลืม
You have defeated an enemy.
เน็ตมันไม่ค่อยดี มันเลยไม่กล้า เข้า
You have been defeated.
ไงครับผมเพื่อนผมตอนนี้กล้าไหม ที่เมียฝั่งนั้นค่อนข้างที่จะต้านฟอร์เรนดีเลยแหละ
We were made to survive.
แต่ฟอร์เรนมันไม่กล้าใช้ ulti ในการเปิดอ่ะ ตายนั่นน่ะ ลิงตายนั่นน่ะ ถ้าคีล่าดักเป็นนะ อยากกลับไปเล่นรหัสเก่า
Enemy ultimate.
รหัสเก่ามีคีล่าอยู่ รับเวฟ เอาดิ เอาดิ เอา ดิ
Your tower has been destroyed.
เอาดิ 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 โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย เอาไอ้ เออเลื่อน มึงแทงได้เสียเปล่ามากเพื่อน
An ally has been defeated.
โอ้ย แทงดีมากเพื่อน แต่กูไม่ได้เอาแครี่ไง กูชอบตีกับแทงไม่รู้เป็นไร แบท ไอ้เหี้ยแบท กูไม่อยู่หรอก แบท ไอเด็ก เหี้ย
Have been defeated.
กระทืบแบทแมนเพื่อน นั่นแหละ ตอนที่นายสมควรทำ กูจะจำไว้ <laughs> ถึงกูหมั่นไส้แทงฝั่งมันก็ตาม
An enemy has been defeated.
กูจะไม่ยิงแทงฝั่งมันอีก ไม่ใช่เล่นโง่นะกูจงใจจะตีแทงอะ เอาอันนี้ก่อนเถอะไอ้เหี้ย
We're stronger together.
กูอยากฆ่าแทงอะกูเห็นแล้วกูหมั่นไส้ ดูมันยืนดิ ดูเลือดแทงฝั่งมันนะฮะ8นะฮะหลักพันเลข8นำหน้าฝั่งเราเลข5นะฮะ ก็ไม่ต้องอะไรมากมายนะฮะ
Ultimate.
จวดจวดไปเลย
Your team has destroyed a tower.
จวดจวดนะรู้จักปะ จวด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 
Dragon has been defeated. Power.
เย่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 
Familiar.
ถอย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  เดี๋ยวนะ กูเห็นแล้วกูแบบ
Your team has destroyed a tower.
ไปแล้ว
I got for you.
An enemy has been defeated.
ไปแล้วไอ้เหี้ย เคลียร์ป้อมแล้วหนีดีกว่า
Down.
ไม่ได้เก่ง นะก็ผมไม่ได้เก่งอะไรหรอก
Executed.
เล่นไปงั้นๆแหละแกเบื่อ
Silence is golden.
แกเบื่อจนโดนพ่อแม่ด่าไอ้เหี้ย สอง
One bullet, two blasts.
เบื่อแม่งชิบหายเลยตันทำอะไรนักหนาวมึงคิดว่ามึงตันแล้วมึงเก่งมากปะ
An ally has been defeated.
ว่าตันได้แล้วมึงเก่งนะคือ เล่นกูแล้ว ไอ้เชี่ยแบทแม่งเล่นกูแล้ว แบทอยู่ฝั่งนู้น แบทอยู่ฝั่งนู้น ไม่กล้าเดินนะเนี่ย แบทมันกระ
Your tower has been destroyed.
พริบอะ เอาดิ เอาดิแทงมึงเอาดิ ดูกระสุนกูด้วยนะ โอ้ย ได้ดิ
Enemy onslaught.
โอ้โหไอ้เหี้ยตัน ตันทำอะไรวะเล่นยากชิบหายเลยเนี่ย มึงขยันยิงจังวะ เกลียดเมดฝั่งนั้นมา แทบจะเล่นไม่ได้เลย เราเน้นดันป้อมดีกว่า
Silence is golden.
จะไปดันบนได้ดันบนดันบน
Slayer โจมตีป้อมศัตรูเลย
Power.
ข้างบนได้อยู่
Familiar.
An enemy has been defeated.
ไม่ต้องทำอะไรแล้วกู ไอสัตว์แซลิงไม่ต้องทำหน้าที่อะไรทั้งนั้นนะ
An enemy has been defeated. Shut down.
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. As I predicted.
หมั่นไส้แทงแม่ง คิดว่ามึง ยืน
You have defeated
ได้หนานักเหรอ กูเกิดแล้วโว้ย คิดว่ามึงเก่งนักเหรอ คิดว่ามึงเก่งมาก
An enemy has been defeated.
เหรอ เก่งมากเหรอ เก่งมากเหรอ
An ally has been defeated.
กูโดนยอนเหลาตาย
An enemy has been defeated.
แล้วเนี่ย เนี่ยเห็นไหมยอนแม่งเหลากูตายได้
Double kill.
เดี๋ยวซ่าก็ยอนดีกว่าวะ
Your team has destroyed a tower.
ก็มันใช่วะ ไปละ
Aim high and plan for the worst.
ก็68ฝั่งนั้นก็63สูงสุด ของเราประมาณ8กว่า ให้นับเงินเรากับเงินฝั่งนู้นนะฮะ เงิน ฝั่งนู้นนำก็อย่าไปยุ่งกับเขา
Behind every big change, the Shadow Hand is usually there.
ตัวเราไม่ต้องเงินนำกับเขานะ ไม่ได้รี กระสุนไว้
Your team has destroyed a tower.
เพื่อนเราไม่ได้ออกเปิดแมป โอ้โหไอ้เหี้ย ไม่นอน
Aim high and plan for the worst.
เพราะนอนเหี้ยอะไรนะสัตว์ นอนเหี้ยอะไรล่ะ คิดว่ามึงเก่งมากเลย คิดว่ากูทำอะไรมึงไม่ได้งานเลย เฮ้ย
An ally has been defeated.
ไม่ใช่เรื่องนะ เนี่ย กูตายอะไร บูม แมลง
An enemy has been defeated.
เชี่ย ฟิลเดอร์ซันยังไงล่ะถามเรื่องแปลกอะ
You have been defeated.
ก็โดยฟิลเดอร์ซันไงล่ะไม่ต้องพูดมากประมาณนั้นแหละ เออทำไมโยนฝั่งนั้นมันไม่โยนเหมือนตอนที่กูเจอวะ เออ
Ultimate.
โยนตอนกูเจอทำไมกูแม่งออกอโพคาลิปไป โยนฝั่งกูเนี่ยตายที่แล้วเนี่ยอโพคาลิปไม่รู้เป็นอะไร มึงออกแล้วมันตีแรงขึ้นงานเหรอ
Adapt and overcome.
กูไม่สนนี่อะไรกูจะตีแทงให้ตายอ่ะ หวั่นไส้ คิดว่ามึงอึดมากปะ กูไม่สนที่อะไรแล้วกูดันอย่างเดียวละ ดันอย่างเดียวละ ก็เฮียละ เฮ้ย โอ้ดันไม่ได้วะ
An enemy has been defeated. Double kill.
You listen to me!
Onslaught.
โอ้ยเฮียทำไมแทง ฝั่งกูมันห้าวจังวะ ถอยก่อนถอยก่อน
ถอย
ถอยก่อนถอยก่อน ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้นะเนี่ยไม่ได้นะเนี่ย
Silence is golden.
ไม่ได้นะเนี่ย
So why do you never go?
โอ้ยเฮียเกือบตายวะ ฟิลเดอร์สันผ่านหน้าไปเมื่อกี้ จะห้าวต่อหรือจะยังไงดี
Power.
โห อุ้ยเหี้ย
Have been defeated.
แทงหลบอยู่หลังกูอะเพื่ออะไร
Shut down.
ที่มันเดียววะ
An ally has been defeated. Shut down.
แทง
An ally has been defeated.
หลบ หลัง แค่
Your tower has been destroyed.
นี่ ไอ้
Aced.
สุดยอด สุดยอดเลย
Your tower has been destroyed.
เกมพลิกเลยเฮียเห็นไหม
Your tower has been destroyed.
3 2 1
Adapt and overcome.
Executed.
โอ้
You have defeated an enemy.
โอ้แพ้เออไอ้เหี้ยแทงหลบหลัง carry
Has been defeated.
เออทีมใครเคยเจอบ้างคอมเมนต์ได้นะเออแทงหลบหลัง carry จนเกมพลิกอ่ะ เออ แทงมันไม่รู้ว่ากลัวตายหรือกลัวอะไรมันชอบหลบหลัง carry คือกูห้าวไม่เลย คือช่วงเมื่อกี้คือถ้ากูกด ulti อะแล้วกู skill 2โดยที่ไม่โดน stun กูก็พอพลิกเกมได้เยอะเลยแหละ
Target, different tricks.
ก็ขอจบเกมนี้นะฮะก็อาจจะเล่นไม่ค่อยดีนะครับผมก็ขออภัยกับท่านผู้ชมที่เล่นเก่งๆไว้เลยนะฮะก็แนะนำการเล่นได้ที่ ด้านล่างฮะที่คอมเมนต์เลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ